สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนครตรัง
วาไรตี้ค่ะ รายการข่าวสารจากเทศบาลนครตรังนะคะ ที่มาเจอกันเป็นประจำทุกวันศุกร์ค่ะ ช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีทางเพจ PR Nakorntrang นิวส์แห่งนี้ค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้ครับเราสองคนครับอยู่กันที่ สวนสาธารณะสระน้ำผาสุกเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คใจกลางเมืองตรังนะคะ ที่เป็นทั้งสถานที่พักผ่อนหย่อนใจหรือว่าจะมาออกกำลังกายยามเย็นก็ได้ ต้องบอกค่ะน้องนัทว่า ตอนนี้ระหว่างการถ่ายทำค่ะ บรรยากาศดีมาก ลมพัดเย็นสบายมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ถูกต้องแล้วครับซึ่งตรงนี้นะครับเราเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ1ปี
ใช่แล้วค่ะ
ครับซึ่งตรงนี้เนี่ยหัวใจหลักเลยคือการพัฒนาพื้นที่รกร้างครับให้กลับมามีชีวิตแล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแหล่งออกกำลังกายให้กับชาวตรังและชาวนครตรังของเราครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าพื้นที่โดยรอบตรงนี้นะคะ สวยงามมากๆจริงๆค่ะ เหมาะมากเลยกับการที่จะมาพักผ่อนกันในช่วงเช้าๆหรือว่ายามเย็นนะคะ ก็มาใช้บริการสถานที่แห่งนี้กันได้ค่ะของเราค่ะ
ถูกต้องครับ
ถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยตั้งอยู่ ใจกลางเมืองเลยนะคะถนนเพลินพิทักษ์แห่งนี้นะคะ
ถูกต้องฮะ ใช่แล้วครับอยู่ตรงข้ามกับร้านพงโอชา2
หาพิกัดง่ายๆอยู่เยื้องๆกับพงโอชา2นะคะ อยู่ใกล้กันนิดเดียวค่ะ ก็มาออกกำลังกายกันได้ทั้งช่วงเช้าและช่วงเย็นนะคะ
ถูกต้องครับวันนี้ครับพี่หวานเรามีข้อมูลข่าวสารอะไรมานำเสนอกับท่านผู้ชมบ้างครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวข่าวสารเลยนะคะ ที่จะมานำเสนอให้คุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ ได้รับทราบกันค่ะ ข่าวสารแรกเลยที่นำมาฝากกันหลายๆท่านก็คงจะพอทราบกันบ้างค่ะว่าเทศบาลนครตรังเนี่ยเรามีการเปิดให้บริการนะคะสำหรับการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก หรือว่าสัปปายะสถานนครตรังนั่นเองค่ะ ที่เราได้มีการมุ่งเน้นนะคะ ในเรื่องของระบบการให้บริการประชาชนค่ะ ให้สามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ และการสร้างเสริมสุขภาพที่ดีด้วยวิถีทางธรรมชาติในสถานที่ที่เรียกได้ว่ามีทั้งความสะดวกสบายสะอาด แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นน่าไปใช้บริการมากๆเลยค่ะน้องนัท
ถูกต้องครับซึ่งศูนย์แห่งนี้นะครับจะตั้งอยู่บริเวณสวนสาธารณะสระประพังสุรินทร์ครับเมื่อเราเข้าไปถึงเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ฝั่งซ้ายมือจะเป็นในส่วนของกายภาพบำบัด
ใช่ค่ะ
ฝั่งขวามือก็คือเป็นการนวดสมุนไพรหรือว่าสัปปายะที่พี่หวานได้บอกไปเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ
พี่ลูกนัทครับได้ไปใช้บริการแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
ใครที่มีปัญหาคอบ่าไหล่หรือว่าออฟฟิศซินโดรมฮะ
อันนี้พี่ก็เคยไปนวดแล้วเหมือนกันไปใช้บริการ
แนะนำเลยมันดีมาก
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนคือนะครับไปถึงเนี่ย เขาจะให้เราแช่เท้า
ใช่แช่เท้าด้วยน้ำมะนาวมะกรูดนะคะ
ถูกต้องฮะ
จะบอกว่าเป็นขั้นตอนแรกก็ฟินแล้วล่ะได้นั่งนะคะ
ใช่ฮะ
หลังจากนั้นก็ทำการเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยเรามีเสื้อผ้าที่เรียกได้ว่ามีความสะอาดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะไปใช้ไปใส่แล้วก็มาทำการ นวด
ต้องครับ
เสื้อผ้าของเราเนี่ยจะได้รับการเปลี่ยนเพราะฉะนั้นไม่สกปรกอย่างแน่นอนค่ะ
แต่ว่านะครับใครที่จะไปใช้บริการเนี่ยต้องจองคิวก่อน
ใช่แล้วค่ะ
เวลาจองนะครับแนะนำเลยว่าต้องสแกนตรงนี้ฮะสแกน QR code Line Open Chat ครับ
สแกนเลยค่ะ ค่ะ
เราจะมีแอดมินนะครับคอยตอบคำถามคอยสามารถสอบถามสิทธิการรักษาได้
ใช่แล้วค่ะ
จองคิวได้ว่าว่างตอนไหนบ้างแล้วก็เราสามารถ request ได้ว่าอยากได้หมอนวดอยากได้พี่ๆที่มานวดเนี่ยเป็นคนนี้นะเป็นคนนี้นะ
ระบุคนได้เลยนะคะก็ในส่วนของการให้บริการเนี่ยตอนนี้เรามีพี่ๆให้บริการหลายท่านด้วยกันนะคะแล้วก็ในหลายๆช่วงเวลาค่ะตลอดทั้งวันเราเปิดให้บริการนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา
ได้เลยฮะ
8:30 น.ถึง 16:30 น.นะคะเว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยหลายคนเนี่ย มีคำถามแล้วก็หลายคนอาจจะยังแบบไม่กล้าจองหรือว่ากลัวว่าแบบโอ๊ยคิวเยอะเกินไม่อยากไปคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าแต่ละเตียงเนี่ยเราจะมีม่านเนาะ
ค่ะ ใช่
มีม่านมีความ private แล้วก็มีเสียงเพลงเบาๆด้วย
เขาเรียกว่า ใช่มีความเป็นส่วนตัวนะคะอยู่เฉพาะสองท่านตัวเรานะคะผู้นวดกับคุณหมอนะคะที่มานวดให้เราค่ะต้องบอกว่าห้องที่มีการจัดเตรียมก็มีเตียงนะคะมีเขาเรียกว่าเก๊ะเป็นตู้เก็บสัมภาระของเราด้วยอย่างพวกเสื้อผ้านะคะโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ที่อาจจะอยู่บนตัวเราเนี่ยก็สามารถเก็บในเก๊ะได้มีความปลอดภัยด้วยค่ะ
ถูกต้องครับมาดูกันที่สิทธิการรักษาครับในส่วนของใครที่เป็นสิทธิข้าราชการอปทหรือว่าข้าราชการท้องถิ่นครับอยู่ในเครือเทศบาลอบตหรือว่าหน่วยงานของภาคท้องถิ่นสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ใช้แบบเบิกได้ 100% โดยที่เราไม่ต้องสำรองจ่ายเลย
ง่ายๆเลยไปใช้บริการนวดได้ฟรีเลยไม่ต้องเสียเงินนะคะ
ใช่ครับ
มากันที่สิทธิราชการกรมบัญชีกลางค่ะอันนี้นะคะก็จะต้องมีการสำรองจ่ายเต็มก่อน นะคะได้ทั้งในเขตและนอกเขตค่ะแล้วค่อยไปทำการเบิกเอา
ถูกต้องครับซึ่งทั้งสองสิทธิ์นี้นะครับเราจะต้องรับบริการได้ไม่เกินวันละ1ครั้งเนาะก็คือใช้ได้วันละ1 ครั้ง
ค่ะ 1 ครั้ง
และต้องไม่เกิน3ครั้งต่อสัปดาห์
ใช่แล้วค่ะ3ครั้งต่อสัปดาห์ก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ
เยอะฮะ
มากันที่สิทธิประกันสังคมกันบ้างค่ะถ้าเป็นสิทธิประกันสังคมนะคะเฉพาะที่ขึ้นทะเบียนกับโรงพยาบาลตรังเท่านั้นอันนี้จ่ายชำระเงินสดเพียง100 บาทเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องครับในส่วนของสิทธิ์บัตรทองฮะเฉพาะในเขตเทศบาลนครตรังเท่านั้นนะครับผมชำระเงินสดเพียงแค่100
นะคะ
บาทเหมือนกันฮะแล้วก็รับบริการได้เนี่ยอาทิตย์ละหรือว่าสัปดาห์ละ1ครั้งฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะมากันที่รัฐวิสาหกิจและสิทธิอื่นๆนอกเหนือจากที่เราระบุนะคะก็ชำระเป็นเงินสดเต็มจำนวนค่ะ
และถ้าเกิดว่าใครนะครับที่อยู่หน่วยงานอื่นหน่วยงานเอกชนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะเบิกจ่ายได้เนี่ยเราก็เอาใบเสร็จไปเบิกกับหน่วยงานของท่านได้
ไปเบิก ได้จะบอกว่าการบริการนี้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ในแต่ละวันเนี่ยค่ะก็มีพี่น้องประชาชนค่ะไม่ว่าจะเป็นในเขตหรือนอกเขตเนี่ยให้ความสนใจไปใช้บริการกันเยอะนะคะก็ในส่วนของย้ำกันสักนิดนึงค่ะเราเวลาเปิดให้บริการค่ะน้องนัท 8:30 น.ถึง 16:30 น.ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์และวันหยุด ราชการค่ะนะ
ถูกต้องครับ
ก็ไปใช้บริการกันได้เลยสำหรับในส่วนของการให้บริการก็มีหลากหลาย การรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพ อย่างการนวดประคบสมุนไพร การนวดไทยแบบราชสำนักเราก็มีค่ะ การประคบสมุนไพรเฉพาะจุดนะคะ ก็มีเช่นกัน นอกจากนี้ค่ะ
ยังมียาสมุนไพรกลุ่ม Common Disease ครับก็คือใครที่มีอาการเจ็บป่วยเบื้องต้นเนาะแบบปวดหัวท้องเสียหรือว่ามีอาการไข้ก็สามารถมารับยาเราจะใช้ยาสมุนไพรนะครับเราจะไม่ใช้ยาแบบว่าทั่วไปเราใช้ยาสมุนไพรเท่านั้นครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็ ยังในส่วนของยาสมุนไพรแล้วก็ตำรับอื่นๆเนี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเราต้องมาคุยไปปรึกษากับศูนย์อีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ นอกเหนือจาก ที่เราได้แจ้งไปค่ะสัปปายะด้วยการสร้างเสริมสุขภาพคลายเส้นลดความเมื่อยล้าอันนี้ก็มีเช่นกันค่ะ อย่างการนวดตัวการนวดฝ่าเท้า การนวดเท้าแล้วก็การประคบนะคะ ก็มีเรียกได้ว่าหลากหลายการให้บริการก็พี่น้องประชาชนสามารถไปใช้บริการกันได้ค่ะ
ถูกต้องแล้วครับอย่างที่บอกไว้ครับว่า เรามีทั้งหมด6รอบต่อ1 วันนะครับ
6 รอบต่อ 1 วัน
เราจะเริ่มจองนะครับรอบแรกเนี่ย 8:45 จนถึง 9:45 ครับแล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยก็คือบ่าย
ค่ะ
3:20 จนถึง 4:20 นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะวันละ4ท่านสำหรับคนนวด
คนนวด4ท่านแต่ว่า
แต่เรามี6รอบของการให้บริการเพราะฉะนั้นก็รองรับได้หลายคนต่อวันเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้อง ครับมากันต่อครับในส่วนของฝ่ายแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สินกองคลังครับเขาจะมีการออกสำรวจข้อมูลป้ายในเขตเทศบาลนครตรังครับซึ่งจะออกสำรวจตั้งแต่วันที่2
ใช่แล้วค่ะ
มกราคมที่ผ่านมาฮะ
ใช่ตอนนี้ก็กำลังออกพื้นที่สำรวจกันอยู่เลยนะคะ
ไปจนถึงวันที่31 มีนาคมนี้ครับพี่หวาน
ใช่แล้วค่ะก็ในส่วนของการออกสำรวจนะคะตามแผนเนี่ยแผนออกสำรวจป้ายนะคะสำหรับในเดือนหน้าน้องนัทขาเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะคะพื้นที่แรกเลยช่วงวันที่ 3 ถึงวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ ก็จะออกสำรวจพื้นที่กันบริเวณถนนห้วยยอดนะคะถนนวัดนิโคตถนนทุ่งควรค่ะ
ในส่วนของวันที่ 10 ถึง 14 กุมภาพันธ์ครับจะออกสำรวจในส่วนของถนนท่ากลางและก็ถนนน้ำผุดครับ
ค่ะในวันที่ 17 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะออกพื้นที่สำรวจป้ายนะคะในพื้นที่ถนนราชดำเนินถนนเก่าถนนตลาดแล้วก็ถนนไซงามค่ะ
ในส่วนของวันที่ 24 ถึง 28 กุมภาพันธ์ครับจะออกสำรวจในบริเวณถนนบางรักถนนจริงจิตและก็ถนนบ้านหนองยวนครับ
มากันที่วันที่ 3 ถึง 7 มีนาคม 2568 ค่ะถนนโรงเรียนถนนเพลินพิทักษ์และถนนสังควิทย์ค่ะ
ในส่วนของวันที่ 10 ถึง 14 มีนาคมนี้ครับจะออกสำรวจบริเวณถนนเวียงกระพังและก็ถนนบ้านโพครับ
มากันที่วันที่ 17 ถึง 21 มีนาคมนะคะในพื้นที่ถนนโคกขันและถนนรักจันทร์ค่ะ
และวันที่ 24 ถึง 31 มีนาคมนี้ครับจะออกสำรวจถนนพระงามถนนควนขานและก็ถนนวัดคลองน้ำเจ็ดครับ
ค่ะนี่ก็เป็นในส่วนของแผนการออกสำรวจป้ายประจำปี 2568 ในเขตเทศบาลนครตรังนะคะที่ฝ่ายแผนที่และภาษีนะคะก็จะลงพื้นที่ไปสำรวจป้ายในเขตเทศบาลนครตรังเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนที่เป็นเจ้าของป้ายนะคะทุกๆท่านเลยได้โปรดให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของเราในการลงพื้นที่สำรวจในครั้งนี้ด้วยค่ะ
แต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับก็คือใครที่ รู้ว่ามีคนมาสำรวจป้ายเนี่ยต้องเช็คนะฮะ
ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ของเรานะครับจะมีป้ายประจำตัวนะครับที่ระบุเลย่ว่าเป็นใครอยู่กองไหนทำหน้าที่อะไรตำแหน่งอะไรครับต้องดูให้เรียบร้อยด้วยเพราะว่า
ไปเจ้าหน้าที ใช่ค่ะ
กันคนสวมรอย
ทั้งนี้ก็เพื่อให้การจัดเก็บรายได้ในท้องถิ่นเทศบาลนครตรังของเรานะคะดำเนินเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะที่เจอเจ้าหน้าที่ของเราก็ยังไงมีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามกันได้นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกการให้ความร่วมมือในครั้งนี้ด้วยค่ะ
น้องครับมาต่อกันที่นี้ครับในส่วนของงานรักษาความสะอาดครับผมได้มีกิจกรรมการล้างถนนล้างตลาดแล้วก็ขุดลอกคูตลาดสดเทศบาลนครตรังครับซึ่งได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือนแล้วก็ทุกปีนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับเราจะมีการล้างถนนกี่สายแล้วก็วันไหนบ้างครับพี่หวาน
สำหรับแผนการปฏิบัติงานในส่วนของนครตรังเมืองแห่งความสะอาดกิจกรรมล้างถนนนะคะในเดือน กุมภาพันธ์นี้ค่ะเรามี 4 ครั้งด้วยกันนะคะในถนน
ครับผม
4 สายค่ะครั้งแรกเนี่ยจะเริ่มดำเนินการในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะสำหรับการล้างถนนเนี่ยเราจะล้างกันในช่วงเช้านะคะเวลาโดยประมาณ 8:30 น.ถึง 12 น.ค่ะวันที่ 5 กุมภาพันธ์นี้นะคะเป็นครั้งแรกของเดือนกุมภาค่ะสถานที่ล้างถนนจะอยู่ที่ 3 แยกวัดกุดถึง 3 แยกเขาช่องก็คือที่ถนนเพลินพิทักษ์นะนั่นเองนะคะ
ในส่วนของวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ครับก็จะลงพื้นที่ล้างถนนครับในส่วนของ3แยกกองทุนไปจนถึง4แยกโกยช้อยครับก็คือบริเวณถนนบ้านโพนั่นเองครับ
ค่ะแล้ววันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะพื้นที่ทำความสะอาดถนนจะอยู่ที่ถนนบ้านโพเช่นกันโดยเริ่มจากสี่แยกโกช้อยค่ะถึงบ้านโพซอย 17 นะคะ
และครั้งสุดท้ายครับของเดือนกุมภาพันธ์เนาะจะอยู่ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ครับซึ่งจะลงพื้นที่ล้างถนนกันตั้งแต่สี่แยกกันตังครับไปจนถึง3แยกต้นขันเลยทีเดียวครับก็คือบริเวณถนนเส้นกันตังนั่นเองฮะ
ค่ะ อันนี้นิดนึงค่ะก็ในส่วนของการลงพื้นที่ฉีดล้างทำความสะอาดถนนนะคะเราก็อยากจะประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องประชาชนในเรื่องของการขอความร่วมมือด้วยค่ะอย่างเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปฉีดล้างทำความสะอาดถนนก็อยากจะทำให้มันสะอาดนะคะก็ขอความร่วมมือค่ะสำหรับรถที่จอดอยู่บริเวณขอบถนนหรือว่าริมทางเนี่ยถ้ายังไงนะคะก็ขอความร่วมมือในการเคลื่อนย้ายไปจอดไว้ที่อื่นก่อนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยสามารถทำความสะอาดได้อย่างสะดวกนะคะ
และที่สำคัญครับใคร่ที่มีสิ่งของนะครับที่ว่าทำให้ถ้าเกิดโดนน้ำเนี่ยจะทำให้เกิดความเสียหายก็ต้องเก็บเข้าไปก่อนนะฮะ
ใช ค่ะ เสียหาย ใช่แล้วค่ะก็ช่วงเช้าแค่นั้นเองนะคะเดี๋ยวเรา
ใช่แล้วฮะ
ดำเนินการล้างถนนเสร็จแล้วก็เอาออกมาไว้ที่เดิมได้นะคะอันนี้เพื่อความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยในเรื่องของสิ่งของที่อยู่ตามบ้านเรือนด้วยก็ต้องขอความร่วมมือด้วยค่ะ
ได้แล้วครับ มากันต่อครับในส่วนของการยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับพี่หวาน
ตอนนี้เราก็มีการเปิดรับลงทะเบียนนะคะสำหรับการยืนยันสิทธิ์ของผู้สูงอายุในการที่จะมาลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็มีการเชิญชวนให้ผู้สูงอายุนะคะที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาล Nakorntrang ค่ะและจะมีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณ 2569 นั่นก็คือเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ค่ะหรือผู้สูงอายุที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์แล้วนะคะและต้อง มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาล Nakorntrang อันนี้เมื่อกี้ได้นำแจ้งไปแล้วหรือจะเป็นอีกหนึ่งกลุ่มค่ะเป็นผู้สูงอายุนะคะที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เพิ่งเข้ามาอยู่ในเขตเทศบาล Nakorntrang หากว่าท่านมีความประสงค์ที่จะรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อนะคะก็ให้มาลงทะเบียนได้ค่ะที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาล Nakorntrang ค่ะ
ใช่แล้วครับสามารถมาติดต่อได้ครับตั้งแต่ เดือนตุลาคมที่ผ่านมาฮะตุลาคม
ค่ะ
2567 ครับมาจนถึงเดือนกันยายน 2568 นี้เลยฮะ
ใช่เรียกได้ว่าตลอดทั้งปีงบประมาณเลยนะคะก็มาลงทะเบียนกันได้ในวันเวลาทำการนะคะเราเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลา
ถูกต้องฮะ
8:30 น.ถึง 16:30 น.น้องนัทคะอยากทราบค่ะว่าหลักฐานที่ต้องเตรียมมาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ครับผม หนึ่งเลยครับบัตรประจำตัวประชาชนครับหรือว่าบัตรอื่นๆที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐครับเอาบัตรจริงๆมา
เอาตัวจริงเอาตัวจริงมาเลยค่ะ
สองเลยครับทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านครับต้องเป็นฉบับจริงเช่นกันและ3ครับสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในนามของผู้มีสิทธิ์หรือว่าผู้ที่ได้รับมอบอำนาจสิทธิ์นะครับ ต้องนำมาฉบับจริงเช่นกัน
ใช่แล้วค่ะก็เป็นในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะมาต่อกันที่อีกหนึ่งการลงทะเบียนค่ะน้องนัทค่ะสำหรับเบี้ยความพิการค่ะอันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้นะครับก็คือ คนพิการท่านใดนะครับที่ได้มีการจดทะเบียนเพื่อขอมีบัตรประจำตัวคนพิการแล้วเนี่ยหรือว่าคนพิการที่ว่าเพิ่งย้ายภูมิลำเนามาอยู่ใหม่นะครับในเขตเทศบาล
ค่ะ
Nakorntrang นะครับที่มีความประสงค์จะขอรับเงินเบี้ยความพิการนะครับก็สามารถติดต่อยื่นคำขอลงทะเบียนได้ตลอดทั้งปีงบประมาณครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเช่นกันค่ะสามารถลงทะเบียนได้นะคะที่ ฝ่ายสังคมสงเคราะห์กองสวัสดิการสังคมเทศบาล Nakorntrang ในวันเวลาราชการค่ะสำหรับหลักฐานประกอบการลงทะเบียนค่ะก็เตรียมมาให้พร้อมจะมีประกอบไปด้วยบัตรประจำตัวคนพิการฉบับจริงนะคะทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านอันนี้ใช้ฉบับจริงเช่นกันและสมุดเงินฝากนะคะในนามของผู้มีสิทธิ์และผู้ได้รับมอบอำนาจจากผู้มีสิทธิ์ฉบับจริงเช่นกันค่ะ
ใช่แล้วครับ มากันต่อครับในส่วนของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์นะครับผมก็เช่นเดิมครับผู้ป่วยเอดส์ที่มีภูมิลำเนานะครับอยู่ในเขตเทศบาลนครตรังตามทะเบียนบ้านครับหรือว่าผู้ป่วยเอดส์ที่เพิ่งย้ายภูมิลำเนาเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็อยากที่จะขอลงทะเบียนขอเงินเบี้ยยังชีพ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถยื่นคำขอได้ตลอดทั้งปีงบประมาณเช่นเดียวกันครับ
ใช่ค่ะเช่นเดียวกันค่ะติดต่อได้ที่ฝ่ายสังคมสงเคราะห์กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครตรังนะคะก็สำหรับหลักฐานค่ะน้องนัทมีอะไรกันบ้าง
หนึ่งเลยครับบัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริงครับ2เลยทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านฉบับจริงครับ3ครับใบรับรองแพทย์ซึ่งออกจากสถานพยาบาลของรัฐว่าเป็นผู้ป่วยโรคเอดส์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ฉบับจริงครับแล้วก็4เลยสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารในนามของผู้มีสิทธิ์หรือว่าผู้ที่ได้รับมอบอำนาจมอบสิทธิ์เนาะ
ถ้ามาเองไม่ได้เนี่ยเรามอบอำนาจให้ญาติของเราหรือผู้ดูแลเราเนี่ยมาดำเนินเรื่องให้ได้นะคะซึ่งทั้ง3การลงทะเบียนที่ได้นำเรียนแจ้งไปค่ะก็ย้ำกันอีกสักนิดนึงว่ามาติดต่อได้ที่ฝ่ายสังคมสงเคราะห์กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครตรังนะคะหรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยทางหมายเลขโทรศัพท์
ฉบับจริงใช่ ถูกต้องฮะ
075211999 ค่ะ 075211999 นะคะ
ใช่แล้วครับ
ก็เป็นสิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวนครตรังที่นะคะใครที่มีคุณสมบัติตามที่เราได้นำเรียนแจ้งไปเนี่ยก็อย่าลืมมาลงทะเบียนจะได้ไม่พลาดสิทธิ์ตรงนี้นะคะ
ถูกต้องครับมาต่อครับในส่วนของสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังครับได้มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินนะครับในปี
ค่ะ
2568 เนาะ
ใช่ต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะอันนี้เขาให้ถึง3เดือนเลยนะคะก็ในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะที่มีความจำเป็นจะต้องใช้เงินนะคะก็ตอนนี้ค่ะเรามีดอกเบี้ยถูกมาฝากกันนะคะทั้งดอกเบี้ยฟรีและดอกเบี้ยถูกดอกเบี้ยถูกในที่นี้ก็คือดอกเบี้ยของเราเนี่ยสำหรับเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาทนะคะ3เดือนแรกเนี่ยเราฟรีดอกเบี้ยไปเลยนะคะ3เดือนแรกฟรีดอกเบี้ยจากนั้นคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25% ต่อเดือนเท่านั้น
ถูกต้องครับแต่หากว่าเงินต้นเนี่ยมากกว่า 5,000 บาทนะครับก็จะคิดดอกเบี้ยอยู่ที่ 1% ต่อเดือนฮะ
สำหรับดอกเบี้ยที่ฟรี 3 เดือนแรกเนี่ยเราจำกัดสิทธิ์เฉพาะผู้มาใช้บริการตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2568 นี้นะคะไม่ว่าจะมาส่งดอกหรือว่ามาทำรายการใหม่เนี่ยก็จะได้ฟรีทันทีดอกเบี้ย 3 เดือนนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ค่ะสำหรับสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังนับได้ว่าเป็นโรงรับจำนำของรัฐแห่งเดียวภายในเขตเทศบาลนครตรังที่ให้บริการดอกเบี้ยถูกมากๆเลยนะคะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้เขาเรียกว่าแบ่งเบาภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะยังไงก็มาใช้บริการกันได้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะทางหมายเลขโทรศัพท์ 075 213 8131 ค่ะ หรือ 0627078131 ค่ะ เปิดให้บริการในวันทำการราชการนะคะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาค่ะ
พี่หวานครับอันนี้วันนี้ข่าวสารของเราแน่นมากแต่ว่านัทเชื่อว่าหลายคนเนี่ยมองมาปุ๊บเนี่ยเอ๊ะทำไมผิดธีมกันหรือเปล่าสองคนนี้
ใช่ ค่ะ
อยากจะบอกว่าของนัทเนี่ยยังเป็นควันหลงช่วงตรุษจีนอยู่
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะตรุษจีนที่ผ่านมา
โอ้โหตรุษจีนที่ผ่านมาของเราค่ะ ต้องบอกว่าการจัดกิจกรรมของเทศบาลนครตรังนะคะ ที่บริเวณด้านหน้าอาคารสำนักงานของเรานี่เองค่ะ กิจกรรม 3 วันของการจัดเนี่ยคึกคักมากคึกคักจริงๆค่ะมีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจมาร่วมสืบสานประเพณีของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนกันอย่างหนาแน่นเลยค่ะ
จริงๆ ถูกต้องแล้วครับมีการแสดงมีการเชิดสิงโตมังกรแล้วก็การโชว์ควงกระบองไฟเนาะซึ่งมี
ค่ะ ใช่เป็นไฮไลท์หลัก
พี่น้องประชาชนเนี่ยมาจำนวนมากเลย
ๆใช่แล้วค่ะ
ที่สำคัญครับไม่อยากจะบอกก็คือนัดได้สัมภาษณ์เชฟอินด้วย
อ๋อเป็นไงบ้างคะ
น่ารักมาก
เชฟอินเนี่ยมาทำอาหาร
ถูกต้องฮะ
ให้เราได้เป็นการสาธิตเมนูอาหารให้เราได้ชมกันภายในงานด้วย
เอาเป็นว่าฮะในเทศกาลต่อๆไปเนี่ยเทศบาลนครตรังของเราเนี่ยมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนแต่จะเป็นการจัดการในรูปแบบไหนห้ามพลาดครับกับการติดตามข่าวสารของเพจ
ใช่แล้วค่ะ
PR Nakorntrang นิวส์ของเราครับ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้ครับรายการของเราก็หมดเวลาแล้วครับพี่หวาน
ค่ะก็ติดตามได้ต่อใน เทปต่อๆไปนะคะวันนี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะก็ในเทปต่อๆไปจะมีข่าวสารอะไรนะคะก็อย่าลืมมาติดตามกันทุกวันศุกร์ค่ะช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีค่ะทางหน้าเพจ PR Nakorntrang นิวส์ของเราค่ะ นี่เลย
สำหรับวันนี้ครับพี่ลูกนัท
และพี่น้ำหวานค่ะ
เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม
ไปทั้งตัวและหัวใจไปทั้งหมดเลยนะคะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ